ประเด็นร้อนทางการเมืองที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมสำหรับวาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกิน แปด ปีในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับแน่นอนว่าทางพรรคร่วมฝ่ายค้านได้มีการยื่นคำร้องนะครับผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนหลีกภัย ต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับยื่นไปแล้วนะครับขณะนี้เนี่ยก็อยู่ในคำวินิจฉัยของศาลนะครับว่าจะรับหรือไม่รับอะไรยังไง ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมย้อนไปดูนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ได้ว่าผ่านมาหลายคดีนะครับในการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับในอดีตเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยก็คือตำแหน่ง แปด ปีเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นคดีแรกที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับถูกร้อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยเกี่ยวกับตัวเองแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับได้ได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย รอดมาได้ทุก คดีทุกคำวินิจฉัยนะครับที่มีการยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ คดีแรกเลยครับครั้งแรกเนี่ยนะครับเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี หกสอง นะครับที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยส่งเรื่องพร้อมความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มาตรา สี่สิบหก พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยการวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน ตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญนะครับตามที่นายภานุพงษ์ชูรักษ์นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นผู้ยื่นคำร้องไป นะครับจากนั้น สิบเอ็ด กันยายน ปี หกสอง ครับศาลมีมติออกมาไม่รับคำร้องไว้พิจารณาประเด็นแรกคือการถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน ศาลไม่รับคำร้องนะครับคุณผู้ชม ครั้งที่สองนะครับคือ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หกสอง ครับพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภานะครับให้วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ว่าสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บสี่ หรือไม่ เนื่องจากเห็นว่าเข้าข่ายเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐนะครับและเป็นลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่ง สิบแปด กันยายน ปี หกสอง ครับศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ครับวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งนายกเนื่องจากว่าตำแหน่งหัวหน้าคสชเนี่ยไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐตอนนั้นถ้าจำกันได้นี่คดีที่สองครับคดีที่สามครับต่อมาครับ มีการยื่นนะครับ ต่อ ประธานรัฐสภาเหมือนกันนะครับให้ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสามนะครับประกอบมาตรา แปดสิบสองเนี่ยว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยสิ้นสุดสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บห้าประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่งและมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บสามหรือไม่ เรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์ก็คือการพักอาศัยบ้านพักหลวงนี่เรื่องที่สามคือการอยู่อาศัยบ้านพักหลวงนะครับว่ามันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่ วันที่สองธันวาคมปีหกสามครับศาลก็มีคำวินิจฉัยออกมาว่ามันไม่ขัดรัฐธรรมนูญจึงไม่มีเหตุให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีนะครับศาลเนี่ยเห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะพักอาศัยในบ้านพักรับรองเนื่องจากเคยเป็นอดีตผู้นำสูงสุดของกองทัพบกมาก่อนและก็ไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงแต่อย่างใดนี่ครับผู้ชมครับถ้าจำกันได้ คดีที่สี่ครับแปดเมษายนปีหกสี่ครับ ฝ่ายค้านเนี่ยแหละครับเขายื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเหมือนกันนะครับขอให้วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ นะครับเนื่องจากว่า สืบเนื่องจากภายหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนนั้นครับนะครับซึ่งมีคำร้องดังกล่าวเนี่ยมีการเข้าชื่อกันของสสเนี่ยเจ็ดสิบห้าคนนะครับประเด็นการออกคำสั่งมาตราสี่สิบสี่ในเดือนเมษายนปีหกสองเพื่อจะขยายสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ของเอกชนเนี่ยนะครับออกไปอีกสี่สิบปีทั้งที่ในขณะนั้นเนี่ยระยะเวลาของสัมปทานเนี่ยยังคงเหลืออีกสิบปีนะครับแล้วก็ยังมีการประกาศใช้กฎหมายร่วมทุนในเดือนมีนาปีหกสองด้วยแต่กลับไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายทำให้เกิดการผูกขาดโครงการและก็ไม่ได้มีการแข่งขันกันของเอกชนเกิดขึ้น จนกระทั่งหนึ่งกรกฎาคมปีหกสี่ครับการยื่นคำร้องตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสามนะครับที่ยื่นไปเนี่ยเขาบอกว่าการเลือกตั้งทั่วไปนะครับนับตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีตั้งขึ้นภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญเข้ารับหน้าที่ผู้ร้องเนี่ยไม่อาจยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสามประกอบมาตราแปดสิบสองได้นะครับและมาถึงครั้งที่ห้าครับคุณผู้ชมครับก็คือการที่ทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขามีการยื่นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็คือเนี่ยแหละครับที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวก็ต้องติดตามนะครับว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาจะมีการรับพิจารณาเรื่องนี้หรือไม่นะครับหรือว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาเลย และอาจจะมีการสั่งให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับวันนี้เนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าออกมาชัดเจนนะครับคุณผู้ชม ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ